ไอเรื่องปีชงอะแพรรี่ก็พูดถูกนะ แต่จะให้พูดแบบแพรรี่ก็คงไม่พูด เพราะมันแรงไป sansernนักข่าวมือถือ คนที่เขาเชื่อเขาก็ไม่ได้ผิด ถ้าแก้ชงแล้วสบายใจก็ทำไป แต่อาจารย์ลักษณ์ก็ล้ำเส้นไป ไปว่าเพศสภาพเขา ถ้าเป็นคนไทยศาสนาพุทธแล้วไม่มีเชื้อสายจีน ก็ไม่ควรไปเชื่อหรือแก้ชงอะไร เพราะมันไม่เกี่ยวกับคุณเลย แต่ถ้าเหมารวมไปหมดก็ถือว่าแพรรี่ผิด ทั้งหาแสงหาเรื่องทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง เพราะมันเป็นความเชื่อตามศาสนาและเชื้อสายของเขา แต่หลังๆไอ้การแก้ชงเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นธุรกิจ คนไหนชงก็ต้องจ่ายเงินซื้อของมาแก้ แก้แล้วก็ยังจน ทีนี้เครียด เครียดแล้วก็กินเหล้า แบบนี้มันดีจริงหรือ เพื่อนบางคนสายมูเช่านู่นเช่านี่ปัดปีชง ไปดูดวงหลายที่ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลย มีแต่เสียเงินเพิ่ม พอมาตอนหลังปรับเปลี่ยนตัวเอง ตั้งใจทำงาน ไม่เที่ยวไม่ฟุ่มเฟือย สวดมนต์ทุกวัน แล้วชีวิตนางก็ดีขึ้น ไม่เป็นหนี้อีกต่อไป เราเลยเข้าใจว่าบางทีอะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง แล้วถามหน่อยธุรกิจปีชง มีใครเคยสำรวจไหมว่าแต่ละปีแต่ละปีเงินหมุนเวียนมากแค่ไหน ยิ่งไอ้ช่วงใกล้สิ้นปี เห็นคนออกมาวนเวียนพูดแต่เรื่องปีแก้ชง แล้วไอ้แต่ละคนที่พูดเนี่ย มันก็รับทำพิธีทั้งนั้น แหมพอแพรรี่พูดแทงใจดำเข้าหน่อย ดิ้นเป็นไส้เดือนถูกขี้เถ้าเลยนะ sansernนักข่าวมือถือ